อ๋อชื่อธงชัย
อ๋อลุงอยู่ที่นี่มานานยังครับ
แท้เกิดอ่ะ
ไปเกิดเลยเหรอครับ
เกิดที่นี่
ที่นี่คนมาเที่ยวเยอะไหมครับ
เพิ่งมา4-5 ปีหลัง4-5 ปีนี้ถึงคนเป็นบ้านชุมชนไง
อ๋อชุมชนทั่วไปเหรอครับ
แล้วตอนนี้ที่ชุมชนอ่ะโดนเขาไล่ กระทิงแดงเขาซื้อที่ไป
ทำไมถึงกลับมามีคนนะครับทำไมถึงกลับมามีคนครับ
เลย ก็เขาลงในออนไลน์ลงในเน็ตไงมีร้านกาแฟมีร้านอาหาร
อืม
เขาเลยมาเที่ยวกัน
อ๋อครับมีสถานที่เที่ยวเยอะ
ครับแต่ก่อนมันเป็นชุมชนแบบ เป็นพวกคนเก่าแก่ หลังนี่เขามีพวกฝรั่ง มาเปิดเป็นพวกร้านกาแฟริมน้ำเนี่ย
ผมมีว่า
โรงกาแฟนี่สมัยก่อนเป็นโรงถ่าน จากปากทางที่โรงถ่านสมัยก่อนถ่านเนี่ยมาทางเรือทีนี้3 เดือนเขาไล่ทิ้งหมดแล้วตรงนี้เขาจะทำเป็นร้านกาแฟร้านอาหารนี้ ของฝรั่งเขา ตอนนี้ในเงียบ 80% ของฝรั่งหมด
อืม
คนพื้นที่ไม่มี
เขาเรียกว่าอะไรครับแถวนี้ตลาดน้อยเหรอครับ
เขาเรียกตลาดน้อยริมน้ำไง
ทำไมถึงแบบชื่อนี้อะครับ
เขาเรียกจริงๆอ่ะตรงนี้เขาเรียกเป็นศาลเจ้าจุสกง
อ๋อ
แล้วถ้าตรงนี้สมัยก่อนเขาเรียกโซเยงไทย สมัยก่อนตรงนี้มี โรงน้ำปลา โรงน้ำปลาโรงผักกาดดอง แล้วก็โรงข้าวสาร
ครับ
โรงถ่านแต่ของกาแฟนี่สมัยก่อนก็โรงถ่าน
เห็นในพวกมีอะไรรถมีอะไรเต็มไปหมดเลย
นั่นสมัยก่อนเป็นโรงกลึง
ขอทราบชื่อหน่อยครับ
ผู้ศักดิ์โอชยกินครับ
อันนี้ แรงบันดาลใจที่นี่
ที่นี่เป็นบ้านโบราณ250 ปี
ครับ
นะครับไม่เคยขายนอกจริง สืบทอดมา8ชั่วอายุคน แรงบันดาลใจก็คือเพื่อจะสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษให้มาสู่ของเรา
แล้ววันหนึ่งคนมาที่นี่เยอะไหมครับ
มีแล้วแต่
แต่เอามาเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ว่าเรื่อยๆความใจ ส่วนมากมาเพราะ โซเชียลมีเดีย
แล้วข้างบนนี่แต่ละอันนี่คืออะไรบ้างครับที่เราดูนะเห็นมีรูปของมันจะเป็นรอยเห็นใช่ไหม
มีรูปก็เป็นรูปของที่บ้านนะครับ ว่าเราก็เป็น คนจีนเชื้อสายไทยที่ อยากเป็นคนบูชา ในเรื่อง ครับ
ที่เวลาเปิดปิดกี่โมง
เปิด9 โมงถึง6 โมง เป็นประจำ
ส่วนมากนี่ ส่วนมากนี่เป็นนักเที่ยวต่างชาติมาใช่ไหมครับ
ทั้งไทยทั้งฝรั่ง